หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับเช่นเคยครับในช่วงของวันหยุดครับยังคงติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ไปที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยนะครับ ทั้งหมดสี่นายด้วยกันพร้อมกับรถประปาสนามเคลื่อนที่หนึ่งคันให้การต้อนรับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมด้านของกำลังพลยานพาหนะและยุทโธปกรณ์นะครับในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยต่อไปณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานครครับ มาต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วหกนายพร้อมกับยุทโธปกรณ์ครับไปร่วมกับผู้นำชุมชนนะครับและก็ประชาชนในพื้นที่เข้าไปดำเนินการขุดลอกคลองเปิดทางระบายน้ำโดยเป็นการกำจัดเศษขยะและกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ไหลมาติดสะพานข้ามของห้วยใหญ่ในพื้นที่ของตำบลห้วยใหญ่ครับทั้งนี้ครับทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดเฝ้าระวังประสานกับสำนักชลประทานที่สิบครับและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งมีพื้นที่เฝ้าระวังในห้วงของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับในพื้นที่ของอำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสักอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพื่อเตรียมการรับสถานการณ์ภัยพิบัติและพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัยอีกทั้งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ครับณบริเวณสะพานข้ามของห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา